เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือแกง
เปิด
ไก่อะไรมะนาวใช่ไหมคะ
มะนาวดอง
อ๋อ
โอมา
โอเคค่ะน่าทานมากเลย
ใช้ได้ไหม
อืมอร่อยค่ะ
โอมา
อืม อร่อย
อันนี้ของผมละลายนะอันเนี้ย
เหรอคะ อืม อันนี้ทำเหมือนฟองดูเลยอะ
เนาะจริงๆทำฟองดูได้
อ๋อเหรอคะ
ใส่เป็นฟองดูก็ได้
อ๋อ แล้วก็ใส่ชีสแล้วก็ขนมปังจิ้ม่ก็ได้
ใช แล้วจิ้มจิ้มตอนเด็กๆน้องกบมีความรักแบบ
อร่อย
puppy love ไหม สมัยเด็ก
มีสิคะ ชอบแอบรักคนอื่นเขา
จริงเหรอเป็นยังไงอ่ะแบบในโรงนักกีฬาหรือว่าใครในโรงเรียนอย่างเงี้ยได้ป่ะที่แบบเป็นที่แบบพูดถึง
เป็นหนุ่มเรียบร้อยในโรงเรียนค่ะแล้วเป็นลูกครึ่ง
อ่ะ
แล้วพูดจาสุภาพมากเรียกเพื่อนในห้องทุกคนว่าคุณน่ะ ชอบคนนี้แล้วก็ เป็นคนไม่กล้าแสดงออกค่ะจะชอบแบบอาศัยบอกคนข้างๆอ่ะ
อาย ว่าแบบวิชอบคนนี้จังเลย
เออก็ไม่บอกว่าชอบนะก็จะแบบ
อืม น่ารัก
เหมือนพูดเรื่องเขาเยอะๆอ่ะเพราะว่าไม่กล้าพูดกลัวเสียฟอร์มอะค่ะ
อ่า อ่า
กลัวเพื่อนล้อว่าเราชอบเขาแล้วเดี๋ยวเพื่อนมาล้อในห้องเสียหน้า
อ๋อจริงจริงจริงก็เลยแอบเก็บ
อืม เออแอบเก็บแล้วก็แอบชอบพูดเรื่องเขาแบบถ้าใครได้ยินพูดเรื่องมะยมเขาชื่อมะยม
อ่า
ก็จะแอบฟังอะไรเงี้ย
ว้ายชื่อน่ารักจังเลยอ่ะมะยม
ชื่อน่ารัก เป็นลูกครึ่งค่ะคุณพ่อเขาเป็นลูกครึ่งคุณแม่เป็นคนไทยคุณพ่อก็หล่อ
อืม
ลูกชายก็เรียบร้อยน่ารักสุภาพ
หรอ แล้วสเปคอะคะน้องกบ
สเปคเหรอคะอืมค่ะ
ชอบแบบไหนอะ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยอะค่ะตามอายุ
ตอนเด็กๆเป็นยังไงเออ
ตอนเด็กๆอะนะชอบผู้ชายเรียบร้อยผิวขาวสุภาพ
อืม
แล้วก็ ชอบแล้วก็หน้าเข้มๆหน่อย
หน้าเข้ม
แต่พอโตมาเนี่ยเริ่มชอบแบบแนวเข้มๆเซอร์ๆ
ๆอืมอืมเปลี่ยน
<laughs> เออเริ่มเปลี่ยนตามอายุแต่ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิม
ตามอายุ สุภาพขาวๆเออเออเออ
<laughs> เออใช่ กลับมาชอบแบบนี้เหมือนเดิมเพราะว่า เริ่มรู้สึกว่า คนที่สไตล์เนี้ยจะเข้ากับเราได้มากกว่า
อืม
ค่ะเพราะคือบางทีเราบางทีเราเป็นคนเรียบๆแต่บางทีเราก็มีแอบสนุกเหมือนกัน
อืม
แอบสนุกที่บางทีเราก็ชอบคนที่สไตล์แบบซนๆห้าวๆ
อืม
แก่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่บางทีก็ปวดหัวเพราะว่าบางทีธรรมชาติมันปรับกันเยอะ
อืม
มันค่อนข้างต้องเข้าหากันเยอะอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าความสนุกอะมีเต็มร้อย <laughs> หมายถึงคนแบบนี้เออใช่
เราเต็มที่เออแล้วอย่างนี้ คนรู้ใจ ตรงสเปคไหมคะ
ตรงค่ะ
อ้า
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจนอุ้ยตายแล้วทำไมมีบุญอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ตรงค่ะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ราบรื่นทุกอย่างค่ะมันก็ต้องมีบ้างที่แบบต้องปรับตัวเข้าหากันบ้าง
อืม เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้แบบ perfect ทุกอย่างแต่ถามว่าสิ่ง อุปนิสัยที่เป็นอยู่แนวคิดอะไรคล้ายๆกันเหมือนกันเกือบทุกอย่างค่ะ
อื ม
ชอบชอบไปที่ที่คล้ายๆกันที่คนไม่เยอะสงบสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
เงียบเงียบ ทะเลาะไหมน้องกบทะเลาะกันไหม
เลิฟ มีค่ะมีค่ะ
มีแรงไหมแรงใส่
หืมอ๋อมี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 
มีแรงแรง มีเหรอ น้องกบแรงแน่
อืม น้องกบใช่ป่ะบางทีก็เป็นคนใจร้อนนะคะ
ๆอืมวัยรุ่นไงวัยรุ่นใจร้อน
อืม ไม่บางทีแบบ เอางี้ดีกว่าคือเราจะเป็นคนใจเย็นกับทุกคน แล้วก็ แต่ถ้าคนสนิทเราจะไม่ยอม กับคุณแม่ไม่ยอม
อืม แม่ก็ไม่ยอม
เออกับเพื่อนยอมยอมทุกอย่าง
อ่า ถ้าไม่สนิทไง
ถ้าไม่คือแบบมันต้องมีสนิทและเกรงใจ
เราก็จะมีความเกรงใจเออพอสนิทเกินไปแล้วไม่ค่อยเกรงใจละ
<laughs> ใช่
แล้วอย่างเรื่องแบบ พรหมลิขิตเงี้ยน้องกบเชื่อไหม
เชื่อ
อ่า <laughs> เชื่อยังไง
<laughs> ตอนเด็กๆเชื่อมากเลย
ตอนเด็กๆเป็นยังไง
มันเป็นความฝันงี่เง่าอ่ะแบบ
ฝัน
ถ้าฉันเจอผู้ชายคนนี้ที่นี่เออที่นี่ซ้ำๆแล้วทำไมต้องเจออยู่เรื่อยๆเนี่ยจะเชื่อแล้วพรหมลิขิต
เวลานี้ ที่นี่ อ่า เออ
เคยมีด้วยค่ะอืม
เป็นยังไงอ่ะ
เคยมีด้วยแบบว่า เหมือนกับเป็นความบังเอิญทุกอย่างเลยแบบเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งอุ้ยคนนี้หน้าตาน่ารักจัง
อืม
วันนี้ฉันเราอยู่ดีก็บังเอิญเจอกันแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งอีกวันหนึ่งก็เจอกันอีก
โดยไม่ได้
โดยไม่ได้นะเออโดยที่ไม่รู้จักอะค่ะพอไม่รู้จักเสร็จแล้วก็เออ
โดยไม่รู้จักเขา
แล้วก็ <coughs> ยังไงนะคะเริ่มพอเริ่มเจอกันแล้วก็เป็นกลุ่มของเพื่อนเนี่ยแล้วก็เริ่มคุย
อ่า
พอคุยเสร็จแล้วก็เอ้าดันเป็นเพื่อนของพี่สาวที่โรงเรียนเก่าเป็นรุ่นน้องของพี่สาว
อ๋อ
แล้วก็เป็นรุ่นเดียวของพี่สาวอีกคนหนึ่งเรียนรุ่นเดียวห้องเดียวกับพี่สาวเนี่ยเชื่อแล้วพรหมลิขิต
เออเราเป็นแฟนกันไหมอันนั้น
เอาไม่เป็นอ่ะไม่เป็นแค่เป็นเพื่อนกันแต่ว่าตอนนั้นจะชอบรู้สึกว่าคนนี้สเปคแต่คุยไปคุยมาไม่ใช่สเปคอืม
อืมอืม อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อก็คืออันนี้เป็นพรหมลิขิตอย่างหนึ่งที่แบบด้วยความบังเอิญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแบบใครที่แบบเข้ามาในชีวิตแล้วนิสัยแบบนี้เราไม่ชอบเลยอะผู้ชายอย่างเงี้ย
แล้วก็ อื
ไม่ชอบ
ม ผู้ชายเห็นแก่ตัวค่ะผู้ชายเห็นแก่ตัวค่ะผู้ชายที่ชอบนึกถึงตัวเองมาก่อนอ่ะ
อืม
เออไม่ชอบเลยอ่ะเพราะว่าไม่มีเสน่ห์ค่ะผู้ชายแบบเนี้ย
รักตัวเองอะ
อืมแล้วก็แบบ อืมเดี๋ยวขอนึกก่อนนะเห็นแก่ตัว
<laughs> แสดงว่าต้องเยอะ
<laughs> เคยเจอเหมือนกันนะไม่ชอบอ่ะ
อืม
อืมเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อก็เป็นคนดีมากคุณพ่อเป็นผู้ชายที่ดีมากเป็นผู้ชายอบอุ่น
อืม
รักครอบครัว
ค่ะ
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเออ คนคนที่เราจะคบต้องเป็นเหมือนคุณพ่อ
อืม
แล้วผู้ชายที่เห็นแก่ตัวนี่ก็ไม่ใช่แบบฉบับที่เราจะเลือกเลย
อ
อืมื ค่ะอืม
ม แล้วผู้ชายอะไรที่เข้ามาแล้วแบบคนนี้เราใจอ่อนยอมให้เป็นแฟนเราได้
สุภาพค่ะสุภาพแล้วก็
สุภาพเรียบร้อย
สุภาพเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนแบบอ่อนโยน
น้องกบก็ดูเรียบร้อยอ่ะ
น้องกบเหรอคะ
เออ
น้องกบก็เป็นคนเรียบร้อยแต่กบก็มีแอบซนน่ะเออ
แอบโซนแต่ว่าคือด้วยบุคลิกด้วยเวลาพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นคนเรียบร้อยไง
แอบดื้อ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็ดูเป็นแก่นแก่นแก่นแต่บางคนเขาก็บอกว่าชอบอะไรเนี่ยสมมติว่าเป็นคู่กันแล้วบางคนอาจจะต้องแบบเรียบร้อยบางคนพูดเยอะ
อืม ค่ะ อ๋อต้องต่างกัน
ถ้ามีแฟนต้องเออต้องต่างกันไหมเกี่ยวน้องกบเชื่อไหมเรื่องนี้
อืม ตอนเด็กๆเคยคิดค่ะว่าต้องต่างกันแต่พอคบแล้วต่างกันแล้วมันปวดหัว
เออใช่ไหมโอ
<laughs> จริงๆคล้ายกันมันอาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่มันเป็นความคงที่อะค่ะและคงทน
้ เหมือนเรา <laughs> เหมือนเรารู้ไงเนอะว่าเขาคิดอย่างนี้แน่เลยเขานู่นนี่อืม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวเยอะ
พี่ผมชอบคนแบบ ไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ใช่ค่ะ
พี่ผมชอบคนแบบเอาใจเราอะ
อ๋อจะเออหนูก็ชอบหนูก็ชอบ
ขี้เอาใจ อ่ะ <laughs> ชอบแบบขี้เอาใจ
<laughs> อืมอืม
ชอบแบบ take care ดูแล
อืม
อืม
แบบ take ใช่ค่ะผู้ชายที่ take care ดูแลเนาะเขาแบบดูแลเราดีอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่สำคัญต้อง
เนาะ น่ารัก
<laughs> บางทีผู้ชายชอบเป็นช่วงแรกๆเออ
ช่วงหลังๆเริ่ม soft เริ่ม drop
เรื่องใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องกบทานข้าวของพี่อ๋อมให้หมดนี่บังคับ
<laughs> ได้ค่ะ อืม
<laughs> เดี๋ยวพี่อ๋อมจะไปทำขนมมาดูแลน้องกบเอ๊ะ
ได้ค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยว
ขนมอะไรอ่ะ
ขนมหวานนะก็จะเป็น fruit salad งั้นเดี๋ยวเราแป๊บนึงเนาะ
บอกก่อนเหรอ อ๋อ อืมได้ค่ะ
โอเคค่ะเราแป๊บนึงนะคะ
De nos amours, que reste-t-il de si beau
ค่ะแล้วก็ช่วงขนมหวานนะคะก็จะทำขนมให้น้องกบทานแหมหน้าหวานๆอย่างนี้ก็ต้องเหมาะกับของอร่อยๆแล้วก็หวานๆค่ะก็จะเป็น fruit salad นะคะผลไม้ต่างๆ
Reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse.
เสร็จแล้ว
Bonne année,
สวยงาม น่าทานอร่อยรับรองเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันนะ
rêves émouvants, que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi.